ค่ะกลับมาอยู่ในช่อง ASSNA อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox ด่านวิ่งเร็วหรือว่าด่าน speed นั่นเองนะคะ ประเดี๋ยวนะคะเราจะลงตามติดชีวิตประจำวันของเรานะ ทุกคนอย่าลืมดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะ เราจะเล่นแค่สอง ตาสองด่านหรือว่าสอง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเร็วแล้วนะคะ ว้าย คนเยี่ยวถ้าใครอยากให้เราเล่นด่านไหนก็สามารถคอมเมนต์มา ได้เลยนะคะ เรารักทุกคนนะคะ เมื่อวานเราลงคลิปไป ขอทุกคนช่วยพิมพ์หน่อยนะคะ ว่าสนุกหรือไม่สนุกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่นะคะโอ้ด่านทะเลทรายซาฮารา ใช่ไหมคะ ห้ามโดนกระบองเพชรเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้น้องบองแบบ แบบ สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนมากๆเลยใช่ไหมคะ เราแพ้ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลย ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เรารักทุกคนนะคะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วิว วิว ว้าว ทุกคนตัวเราแบบเออแบบไหมอะทุกคน ว้าย ว้าย นี่นะคะ โอ้ย เกือบตกทุกคนแต่เราไม่ตก เกือบตกนะคะ แต่ไม่ตก เรางงเหมือนกันนะว่าทำไม คน ทะเลทรายซาฮาราใช่ไหมเนี่ย ทุกคนคะ จะเป็นกำลังใจให้เราไหม ขอประทานโทษด้วยนะคะที่เสียงเบา ถ้าเราเสียงเราก็ขอประทานโทษด้วย ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนคอมเมนต์มาเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะเรารักทุกคนค่ะ อยากร้องไห้เลยอะทุกคน เราแพ้อะแบบนี้ทำไมเราเล่นไม่ได้หรอ หรือว่าเราเล่นได้แต่เราแค่แบบไม่มี skill หรือไง ใครอยากให้เราเล่นเกม Soft Play นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะ เราจะเล่นให้ทุกคนเลยให้ดูเลยค่ะ เรารักทุกคนนะคะ ไอ้ไอ้ไอ้ทุกคนแพ้อีกแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องสู้ต่อไป นะคะ ไม่อยากจะเป็นลมเลยอะทุกคน นี่ ชึบ ชึบ นี่ ว้าว กระโดด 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 ก็กระโดดต่อไป <laughs> แล้วก็กระโดด กระโดด อ้าย กระโดด กระโดด ทุกคนก็จบแล้วนะคะ มันยังมีต่อเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นอีกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วตอนเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน เรารักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาดูตามติดชีวิตประจำวันของเรานะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ